โชว์รูม P Palladio นะคะ จะประกอบกับการปูพื้นไม้นะคะ ทุกลาย ทุกสีนะคะ ทุกเทคนิคเลย มันเป็น inspiration ที่พลอยอยากจะแนะนำให้ลูกค้าที่สนใจที่จะแต่งบ้านนะคะ ได้เข้าไปดู เพราะนอกจากเฟอร์นิเจอร์แล้วเนี่ย การนำไม้มาใช้เนี่ย ก็ก่อเกิดเป็นไอเดียแล้วเป็น inspiration ได้มาก ๆ เลยค่ะ คือ J.Timber เนี่ย เวลาพลอยแนะนำลูกค้าเนี่ยพลอยพลอยมองว่ามันเป็นเชิงศิลปะ แล้วพลอยอยากให้ลูกค้าได้เลือกใช้ไม้และปูพื้นไม้แล้วแต่งบ้านน่ะได้แบบที่เป็นตัวตนของตัวเองจริง ๆ ไม้ไม่จำเป็นมันไม่จำเป็นต้องเป็นอะไรที่น่าเบื่อ ไม่จำเป็นต้องเหมือนกันทุกหลังทุกห้องทุกสีต้องเหมือนกัน อย่างบ้านพลอยเองเนี่ยแต่ละห้องเนี่ยปูไม้คนละพันธุ์คนละสีปูคนละลายด้วย แล้วไม้เนี่ยสามารถที่จะ mix กับ material อื่นได้ลงตัวแล้วสวยงามมาก เช่นปูไม้ไปสักครึ่งห้อง อีกครึ่งห้องจบด้วยหินอ่อน ปูไม้ไปครึ่งห้อง สีหนึ่งตัดด้วยเส้นโลหะสีทอง แล้วก็อีกส่วนหนึ่งของห้องอาจจะเป็นไม้โทนสีอ่อนเป็น two-tone คือมัน beyond your imagination มาก และตรงนี้เนี่ยค่ะที่ที่พลอยอยากจะให้ลูกค้า J.Timber ได้เห็น